โอเค กลับมาต่อ อยู่ไหนแล้วนะ เราว่าเราจะไป flea market กันใช่ไหมคะอุ้ยตอนนี้ health ดีมากเลยอะแต่เราไม่จำเป็นต้องใช้ health อะแต่มันดีอยู่อย่างเดียวอะถ้าเกิด health มันก็ love พังหมดดิ เช็ดแล้ว fitness charm มันก็ลงอะดิ ไม่เอา แต่บึ้งทุกอย่างเลยอะ health ก็ได้วะ เหมือนบังคับให้ออกกำลังกายไงก็ไม่รู้
バーンビー、わかってる？
แบมบี้ รู้หรือยังอะฮะ
決まってるじゃん、バレンタインのこと。
ก็แน่สิ เกี่ยวกับวาเลนไทน์ไง
今年は日曜だから土曜に渡さなきゃ。準備忘れちゃダメだよ。
ปีเนี้ยมันเป็นวันวันนั้นวันวาเลนไทน์มันเป็นวันอาทิตย์นี่เนาะฉะนั้นก็ต้องเอาช็อกโกแลตให้วันเสาร์แทนอะอย่าลืมซะล่ะ อ๋อ อย่างนั้นเหรอ อย่างนั้นเหรอ งั้นงี้เราก็ต้องได้ทำช็อกโกแลตเร็วกว่าปกติอะดิ
バンビ、帰ろう。
โอ้ยน่ารักมีคนสวยมาชวนกลับบ้านแบมบี้กลับกันเถอะกลับไปนึงนะคะโอเคจินซังอ๋อโอเคงั้นไปกันเถอะ ไปไหนวะ ไปทำช็อกโกแลตปะ
バンビは渡すの？
อ๋อ
誰に？
มันเป็นอีเวนต์แบมบี้ เธอจะเอาให้ใครอ่ะ ให้อะไรอ่ะ
あれ？もうすぐにがつじゅうよっか、バレンタイン。
เอ๊ะ
合ってる？
ก็มันเกือบจะถึงวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์แล้วนี่นา วันวาเลนไทน์ไง ไม่ใช่เหรอ อ๋ออืมใช่เกือบถึงวันวาเลนไทน์แล้ว แล้วอุกจินซังล่ะ จะให้ช็อกโกแลตกับใครหรือเปล่า
渡さない。興味ない。
ไม่อ่ะ ฉันไม่สนใจวันนั้นหรอก เอ๊ะ ไม่สนใจเหรอ งั้นทำไมถึงพูดเรื่องนี้ขึ้นมาล่ะ แน่ จะเอาช็อกโกแลตไปให้ใครเหรอ
ぐー。ぐー。
เกือเกือเฮ้ยอุกจินซังอ่ะ วันวาเลนไทน์อย่างนั้นเหรอ โอ๊ยเดี๋ยวก่อน วันวาเลนไทน์วันไหนวะ วันที่สิบสี่โอ้อีกเท่าไหร่ อีกไม่กี่วันเองแป๊บนึงนะคะ เก็บนี่มันชื่ออะไรนะ Girl Side Memorial อ๋อ นี่ไงมีหัวใจสองอันเลยวาเลนไทน์ปั๊บ เราก็ไปเดทกับกันต่อเลย เอ้ย แล้วมีเมลใหม่มา จากเพื่อนๆ อ่ะ เป็นถึงช่วงเวลานี้อีกแล้วนะแบมบี้ เธอจะเอาช็อกโกแลตให้ใครเหรอ เธอเอาให้ฉันด้วยก็ได้นะ หนุ่มที่ได้รับช็อกโกแลตจากแบมบี้น่ะต้องจะเป็นคงจะเป็นหนุ่มที่เอ่อโชคดีที่สุดในโลกแน่ๆเลย ฉันน่ะอิจฉาเขาจัง ตอนนี้ทั้งโลกก็ กำลังมีความสุขกันอยู่สินะ ก็มันวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นี่นะ อืม ฉันก็ไม่ได้เกลียดวันนั้นหรอกนะ แต่ว่าฉัน I don't feel comfortable แต่ก็ไม่ไม่ได้รู้สึกดีเท่าไหร่ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่ามันจะมีคน <laughs> มาถามแบบเรื่องเกี่ยวกับดวงนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ ก็ก็พอเข้าใจอยู่นะแบบเป็นวันแห่งความรักไงทุกคนก็อยากรู้ว่าแบบเออเนี่ยเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย โอเค แบมบี้จำไว้นะ สำหรับความรักเนี่ย อ๋อ นอพูดได้ดีแบมบี้จำไว้นะสำหรับเรื่องความรักเนี่ย ไม่ต้องรู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แค่ปล่อยให้เป็นตามโชคชะตาก็พอแล้วเนาะ โอเคนะ มีเยอะ <laughs> น่ารักอ่ะ น่ารัก น่ารัก ขอไปดู <laughs> พวกนี้อีกที เราแบบไม่ไหวแล้ว อืม flea market แล้วไม่มี อ๋อ นี่ไง เออ ร้านเปิดใหม่ เดี๋ยวขอไปดู flea market ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูร้านเปิดใหม่ เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวตังค์หมดนะคะ ไม่ได้ มูวี่ไม่มีอะไรเบย หือยิ้มเชียเฮลเนี่ย ยิ้มเชีย สองวันที่เจ็ดเป็นต้นไป วันที่สิบสี่โอ้ยแต่อันนี้ เดี๋ยวเราเริ่มวันที่สิบสี่ได้เลยเนาะ อะไรยิ้มบ้าง เรียน เลชัวเลชัวดีกว่า ไป ท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้ แล้ววันนี้ล่ะ อ้าวอ้าว เราไปกดปุ่มอะไรวะ เออช่างมัน กดโดนปุ่มอีกแล้ว นึกว่าปุ่มเร่ง งั้น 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 มันยังไม่ถึง flea market ใช่ไหม ไปไหนดี หรือว่าเดินเที่ยวไปเรื่อยดี เดินเที่ยวเพิ่มแฟชั่นดีกว่า อืม แฟชั่นมันไม่ขึ้นมานานแล้วอะ มีอะไรบ้างนะ poncho white ครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ใส่ มีผ้าพันคอไหม จะแต่งตัวก่อน จะออกไปเดินช้อปปิ้งนะคะ มีแต่ชอลอ่ะ นี่ มีแต่ชอล ไม่มีสครับเลย อันนี้แล้วกัน ไว้ทั้งตัวเลย ขอให้เลเวลแฟชั่นขึ้นบ้างแล้วกันนะ ดิฉันจะออกไปเดินร่อนข้างนอก ไหนบูติกเจสอยู่ไหน ไม่มี นี่ไงบูติกเจสไหนดูสิ มีอะไรที่มันชิคๆบ้างไหม
いらっしゃい。
อิราชัยมาเซ เออ เนี่ยพวกนี้ชิคไหม ไว้ด้วย เฮ้ยเหมือนเรามีแล้วปะเหมือนมีแล้วตัวหนึ่งเลย แต่ว่าอาจจะไม่ใช่สีเดียวกัน พวกนี้ชิคไหม ไม่รู้ชิคหรือเปล่า อาควาบูนี่น่าจะสดใส นี่นี่นี่อันเนี้ย เดี๋ยวดูบัตรหน่อย มีสิบเปอร์เซ็นต์เองอะ เฮ้อเอ้ยมียูกาตะด้วย เดี๋ยววันซื้อวันหลังมาซื้อยูกาตะตรงนี้ดีกว่า
ありがとうございました。
ไว้วันหลังมาซื้อดีกว่า เออ ไปดูร้านแอนติกหน่อยว่ามีอะไรให้เล่นบ้าง
いらっしゃいま。
ไม่ได้ซื้อของนานเลยอะเกมเนี้ยแบบตังค์ไม่มี มานากะ เออ เอ้ย เอา อยากได้ หนูอยากได้ทั้งหมดเลยค่ะ ใช้ ใช้เลย อันนี้ อืม อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย พัดด้วยดีไหม Holding fan Holding fan Holding fan เออ ถุงมือด้วยอะ แต่กว่าจะหนาวก็อีกนานปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาถุงมือออกไว้ก่อน โอเค แค่นี้พอเนาะ ใช่ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ no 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 แป๊บนึง back ยังไงวะ back ไม่ได้เหรอ กลับไปซื้อของก่อน แล้ว view basket view card โอเค ขึ้นแค่นี้เอง ปกติมันจะขึ้นโซนสติกเกอร์ให้ไง แต่นี่มันไม่ขึ้นเราก็เลยสงสัยนะคะ เพราะทำไมไม่ขึ้นวะ อ๋อนี่ไง ต้องออกจากร้านก่อนทีนะ เนี่ยไงเห็นไหม ไม่ได้เล่นนานจนลืมหมดละ
ありがとうございました。またお越しください。
แล้ววันหลังมาแยะ โอ้แยะ แวะอีกนะครับ จะบอกว่าเยี่ยม แล้วก็มันก็รวมกับคำว่าแวะ
僕、帰りたい。
ดูดิ เจอครบเลยเนี่ย ผมอยากกลับแล้วอะ
そうか。で、お姉ちゃんの方はどうしたいって？
งั้นเหรอ แต่ว่าแล้วพี่สาวเธอล่ะ ใช่ไหมโอเน่จัง พี่สาวใช่ เอ๊ะ เสียงนี้มัน ฉันว่าฉันเคยได้ยินมาก่อนนะ
まだ帰れないよ。お使い終わってないもん。もうちょっとなんだから我慢しなさいよ。
เรายังกลับบ้านไปไม่ได้นะ เรายังทำงานที่ได้มาไม่เสร็จเลยอ่ะ อีกแป๊บเดียวนิดนึงนะอดทนหน่อย
だって、帰りたいんだもん。帰りたいよ。
แต่ว่าอยากกลับแล้วนี่นะ ผมอยากกลับบ้าน
はいはいはい、ストップ。あー、どうすっかね。
ครับครับ หยุดที่เธอ อ่าจะทำไงดีนะเนี่ย อ่า นั่นเขานี่ มีอะไรอย่างนั้นเหรอ ดูท่าจะ มีปัญหานะเนี่ย ลองคิดคิดดูครั้งที่แล้วยังไม่ได้ขอบคุณเขายังเป็นทางการเท่าไหร่เลย เอาล่ะ เอ่อ
はあ、来てくれて助かった。あんがとう。
จะข้ามไปนะคะ คือให้รู้เฉยๆว่าเจอ แต่ เอ๊ะ เดี๋ยวจะข้ามจะ <laughs> ไม่อะอยากเอาอันนี้ไว้เล่นพาร์ทจุนเป อืมอืมเล่นเล่นไปเถอะ <laughs> อ่าดีใจนะที่มาช่วยเนี่ย ขอบคุณมากเลย ด้วยความยินดี ดีใจนะที่เด็กผู้ชายคนนั้นน่ะ ก็สงบลงได้ เขาเอาแต่ร้องไห้ร้องอยากจะกลับบ้าน แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เขาก็จับมือพี่สาวไป
うん。
แล้วก็เลยเธอแบบเหมือนนำทางไป
やっぱさ、あの年でも男なんだよな。プライド刺激してやったら顔つき変わったもん。
ก็นะ ถึงจะอายุยังแค่เนี้ย ผู้ชายมันก็ยังเป็นผู้ชายอยู่วันยังค่ำแหละนะ อืม <laughs> พอพูดถึงเรื่องศักดิ์ศรีแล้ว อะไรก็ยอมทำทั้งนั้นแหละ
あー、でも疲れた。子供の喧嘩の仲裁とか、やっぱ慣れないことはするもんじゃねえな。
อ่าแต่ว่าโคตรเหนื่อยเลยอ่ะ <laughs> โดนลากมาเกี่ยวกับเรื่องเด็กทะเลาะกันอย่างเงี้ยโอ้ย Isn't something มันไม่ใช่เรื่องที่ฉันจะผมผมหรือฉันที่ผมจะคุ้นชินได้โดยง่ายเลย ทำได้ดีแล้วน่า บางทีเดี๋ยวอีกไม่นานก็คงจะชินกับเรื่องแบบนี้ได้แล้วมั้ง
柄じゃねえし。てか、あんたどうしたの？俺に話しかけるなんて。
เออ แต่ว่าไม่คิดอย่างนั้นนะ เอาเถอะ แต่ว่าทำไมวันนี้ถึงมาทักก่อนแล้วเนี่ย ก็นายดูมีปัญหานี่นา ครั้งที่แล้วยังไม่ได้ขอบคุณเลยด้วย เมื่อวันก่อนขอบคุณด้วยนะ เธออะช่วยฉันไว้ <laughs> จริงๆเลยอะไรประมาณนี้
あ、ああ、まあ、あれくらいは。
อ่า ก็ ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรขนาดนั้นหรอก เงียบ
あ
เงียบ <laughs>
あ。あー、まあ、こんなとこで立ち話もなんだし、暇ならどっか行く？
ไม่ ข้ามดีกว่า ข้าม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 ไม่เอา ต้องเก็บไปรู้จนแปลบ้าง อะไรวะ เราทำอะไรของเราเนี่ย นี่มันรู้ชิตาระนะ <laughs> เดี๋ยวเวลากลับบ้านแล้วอะเกือบถึงวันวาเลนไทน์แล้วนี่นะ แต่ว่ายังไม่มีช็อกโกแลตเลยอะ ไปซื้อดีกว่า เอ้ย ไม่ซื้อได้ไหมอะ
いらっしゃいませ。
อ๋อ แต่มันซื้อเผื่อได้นี่หว่า ซื้อช็อกโกแลตอันหนึ่ง มันเอาให้ได้หลายคนจำได้ อันนี้เอาให้ประธานนักเรียนดีกว่า หรือว่าให้อันสิบดีวะ ไม่ เอาให้อันเล็กๆก็พอ <laughs> งกค่ะ
ありがとうございました。
เอาไว้แบบเพิ่มความสัมพันธ์เฉยๆ ส่วนพวกลูกะพวกโคเราจะไม่ยุ่งนะคะรุ่นนี้ ฮานาซึบิกิซังแล้วก็อุคุจินซังเนี่ยถามว่าอยากจะไปทำช็อกโกแลตกับพวกเขาหรือเปล่า ไปสิคะ รออะไรอ่ะ หืม มาแล้วจ้า อะ พวกเขาคงจะมาถึงกันแล้วสินะ เอ้ยหรือว่าบ้านเราวะ อ๋อบ้านเรา
バンビ、お待たせ。準備は オーケー？
แบมบี้ขอโทษที่ทำให้รอนะ ทุกอย่างโอเคหรือยัง
チョコの材料買ってきた。
เราซื้อของมาด้วยนะ ขอบคุณมาก งั้นเริ่มทำกันเลยเนาะ โอเค วาเลนไทน์ช็อกโก้ อือฮึ select your base chocolate เลือกฐานช็อกโกแลตก่อนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ใส่ของ ไม่จำเป็นต้องใช้ท็อปปิ้งทั้งหมด อือฮึ หลังจากที่ตกแต่งอะไรเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้ ก็คือเขาก็จะอะไรอะไรอะประเมินผล เออ ให้เราดูว่ามันออกมาเป็นแนวไหน นะคะ โอเค
ベースのチョコはどれにする？
อ่าเห็นแล้วก็หิว เอาอะไรเดีย อืม hard chocolate เลยเหรอ อ้าสีชมพูน่ารักอ่ะ อืม อ๋ออันนี้ก็น่ากินอันนี้เหมือนไอ้นี่เลยเขาเรียกว่าอะไรอะทีรามิสุอะไรอย่างเงี้ย อืมไม่เอาอะ ไม่ไม่เฮ้ยใบไม้ก็น่ารักโดนัท เอา milk ดีกว่าหรือ dark ดีเอา milk อยากได้ milk เอา
最初のトッピングを選んで。
ใส่ท็อปปิ้งครับ
数に限りがあるよ。
มันก็ต้องมีอัลมอนด์สิช็อกโกแลตนมน่ะเอื้อ เอื้ออ้าวใส่แล้วอัลมอนด์หายเอื้อเอื้อเอื้อ อัลมอนด์ไม่อยากจะออกอุ้ยอ้าวอัลมอนด์หมด ไม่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 
次は何のせよっか。
แล้วก็ แล้วก็คาราเมลอ่ะไม่เอาเอา dark chocolate นี่แหละเออ เอาเอ่อ อะไรเดีย ไหนลองนี้มันขึ้นหรือเปล่าเฮ้ยขึ้นว่ะ อ๋อเสียงเหมือนไอ้นี่เลย U ยู เอฟ โอ ทำล้อมรอบนะครับอื้อหือใครจะกล้ากินวะเนี่ย เสร็จละอ่ะ
トッピングラスト。
ใส่นี่ด้วยใส่นี่ด้วยอ้าวผงช็อกโกแลตอื้อหือ เป็นพวกเราเป็นพวกบ้าช็อกโกแลตไงฮะ
さあ、仕上げよっか。
เอออะไรเดีย
ここ大事だよ。
このチョコを受け取る人の好みをイメージして選んでね。
พูดอะไรวะ <laughs> อะไรโคโนช็อกโกแลตอะไรก็ไม่รู้อะ วิปครีมไม่เอาไม่ชอบวิปครีม อืม อันนี้รูปอะไร medal เหรียญ คุกกี้รูปเหรียญ เหรียญทองอะไรอย่างงี้ปะ อันนี้คิวปิด อันนี้ bear icing เป็นตุ๊กตาน้ำตาลนะคะ ส่วนนี้ผลไม้ อันนี้วิสกี้บอนบอน candy cane dolphin candy อ๋อ แต่รู้สึกว่าช็อกโกแลตมันจะทำได้หลายรอบนี่หว่า ถ้าเราจะทำช็อกโกแลตให้ชิตาระใช่ป่ะ มันก็ต้องชิตาระมันชอบอะไรวะ เกี่ยวกับดนตรีก็ต้องชอบ music ดิ อ่ะ แปะแม่งตรงกลางเลย เอื้อ ดูซิออกมาเป็นไง เอ้ยครูเหรอ ครูก็ได้อยู่นะ เอา เอาเลย เอาเลยขี้เกียจทำใหม่หลายรอบ
完成。
大成功。
<laughs> เลิศ
いいねいいね。シンプルでかっこいいじゃん。
ซิมเพิล แล้วก็เท่มากเลย
派手なのを嫌う男子もいる。そんな人にきっと喜ばれる。
สำหรับผู้ชายที่ไม่ชอบ show off อ่ะ อืม ช็อกโกแลตนี่เหมาะกับเขามากเลย อืม ฉันว่าทำออกมาได้ดีเลยแหละ <coughs> อย่างรุ่นพี่นี่ show off ปะวะ ไม่หรอกมั้ง น่าจะชอบอยู่นะ เป็นคนเล่นดนตรีก็ต้องชอบตัวโน้ตดิ
チャオバンビー。昨日はお疲れ。
อ่าแบมบี้เมื่อวานน่ะเหนื่อยหน่อยนะ ประมาณว่าไม่ดี เหนื่อยหน่อยนะ โอสการ์เดอ่าทำได้ดีมาก ถ้าอ่านตามซับอังกฤษเนาะ
お疲れ。
อืมทำได้เยี่ยมมากเลย
今日はバレンタイン当日。
<laughs> ทั้งสองคน เตรียมพร้อมสำหรับ
準備は大丈夫？
วันวาเลนไทน์หรือยังจ๊ะ เออ ก็เพราะพวกเธออ่ะ อ่าเพราะพวกเธอช่วยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ช่วยทำช็อกโกแลตอ่ะ homemade อ่ะ อืม
誰に渡すか決めた？私はいつでも待ってるぜ。
ตัดสินใจหรือยังว่าจะเอาไปให้ใครน่ะ ฉันเองก็รอช็อกโกแลตจากเธออยู่นะ
頑張って作ったから悔いがないように。
อุตส่าห์ตั้งใจทำซะขนาดนั้นน่ะ ตัดสินใจดีๆนะ เออเออเออตื่นเต้นจัง คำว่าตื่นเต้นน่ะ ในความหมายของคนไทยเราอ่ะ เราจะใช้ในเชิงแบบ อย่างสมมุติเวลาอันนี้คือตอนที่เราเคยไปคุยกับอาจารย์ฝรั่งนะคะ ว่าแบบอืมคนไทยใช้คำว่าตื่นเต้นคนละเชิง feel แบบเหมือนคนละ feel อะกับฝรั่ง อย่างบางคนเวลาครูเขาถามว่าเออเนี่ย เวลาไปสัมภาษณ์งานหรือว่าเวลาเจอเรื่องแบบน่ากลัวน่ากลัวอย่างเงี้ย ถามรู้สึกยังไงเขาบอก exciting อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง exciting ตรงนี้มันจะเป็นแบบ มันเป็นในเชิงบวกนะ แต่ว่าถ้าเกิด อ่า ถ้าเกิดไม่ดีอ่ะ เป็นในเชิงลบอ่ะ แบบรู้สึกไม่ไม่ค่อยดีอ่ะ ตื่นเต้นในทางไม่ดีอ่ะ ก็จะเป็น nervous แทน แล้วเราก็ไม่เราแล้วเราเกลียดมากเลยคำเนี้ย คือแบบมันไม่รู้จะแปลเป็นคำว่าอะไรดี เพราะถ้าเกิดตื่นเต้น มันก็แบบในเชิงคนไทยเราตื่นเต้นมันก็แบบเอ้ยตื่นเต้น ตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยนะ ตื่นตาตื่นใจ <laughs> เราก็เลยเกลียดคำนี้มากเลยค่ะ โอเค เพอแค่นี้แหละ เอาละเอาละคราวนี้จะเอาช็อกโกแลตธรรมดาธรรมดาให้ใครดี ช็อกโกแลตธรรมดาธรรมดา ช็อกโกแลตธรรมดาธรรมดาให้คนโนะ ใช่ปะวะ เออ อุ้ยตกใจด้วยว่ากดผิดคน เอาให้คนโนะแล้วกัน
いや、何か用？
รุ่นพี่คนโนะมีอะไรเหรอ อันนี้ช็อกโกแลตวันวาเลนไทน์ค่ะ
ああ、ありがとう。後で食べさせてもらうよ。
อ่า ขอบคุณมากนะ เดี๋ยวไว้กินวันหลังแล้วกัน แค่นี้เหรอ ขอให้ได้ความสัมพันธ์เพิ่มอีกนิดหนึ่งก็แล้วกันนะ คราวนี้ homemade ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตทั้งหมดของฉัน ฉันน่ะใส่จิตวิญญาณลงไป ทั้งหมดเลย เออ จะเอาให้ใครดี ชิตาลาเซมปาย หวังว่าเขาจะรับช็อกโกแลตจากฉันนะ ไว้เดย์อย่าลืมนะคะ เอาของคืนมาด้วย รุ่นพี่ชิตาลาคะ
ああ、お前か。何の用だ？
อ่ะ เธอเองเหรอ มีเรื่องอะไรกับฉันล่ะ เอ่อ นี่ค่ะ ช็อกโกแลตวันวาเลนไทน์
へえ、すごいな。全部手作りか。
เอ๊ะ ยอดไปเลยนี่นา นี่ทำเองทั้งหมดเลยหรือเปล่าเนี่ย อือ นี่พยายามอย่างถึงที่สุดเลยนะเนี่ย
変なもの入れてないだろうな。
ใส่อะไรแปลกๆลงไปหรือเปล่า เฮ้ย ไม่ได้ใส่
<laughs> わかってる。うまそうだ。ありがとう。
<laughs> รู้หรอกนะ ดูน่ากินดีนะเนี่ย ขอบคุณมากนะ เฮ้ย ดูชอบอ่ะ เออดี แสดงว่าชอบตัวโน้ตแน่ๆเลย เออ เดทแล้วเหรอ เออ เออ ซีมาร์เก็ต ดูซิยังเหมือนเดิมอยู่ไหมจ๊ะ สกาไฟโพโช ยังเหมือนเดิมอ่ะ คือเทรนไม่เปลี่ยนเลยเว้ย เฮ้ย ลืมไปลืมไป กดไปเดทเลยก็ได้นี่นะ แล้วก็มาให้แต่งเสื้ออยู่ดี โอเค อุ้ย นี่ก็เป็น natural เฉยเลย ความชิคนี้ โห natural นี่ใส่ชุดนี้บ้างดีกว่า ไม่ได้ใส่นานแล้ว ความ natural นี้มาจากไหน อีผ้าพันคอ นี่ ชิคครับ ความชิคนี้ นี่มันก็ต้องหาเสื้อคลุมหน่อย ความชิคนี้ เขาบอก เอ้ย เขาบอกสีขาว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เสื้อคลุมสีขาว เสื้อคลุมสีขาว เออ เอามาเร็วไป อะ ชิตาระเซมไปอยู่ มาแล้วนี่นะ
なんだ、早いな。
เอ้ย ตอนนี้ยังหนาวอยู่เหรอ เชฟไก่แล้ว ฉันใส่ชุดบางมาแน่เลยอ่ะ เออ เธอมาเร็วกว่านี่ เร็วกว่าเวลานะคะ เออ รุ่นพี่ก็มาเร็วมากเหมือนกันนะคะ
お前の慌てた顔を見てやろうと思ったのに。
<laughs> อยากเห็นใบหน้าแตกตื่นนะ <laughs> ตอนนี้เธอรีบวิ่งมาที่นี่อะนะ ขอโทษที่มาเร็วนะคะ
ああ、そうだな。行くぞ。
อืม นั่นสินะ
どうした？
รีบไปกันเถอะอุ้ยหัวใจดวงใหญ่แล้ว
おい。なんだよ。
โดนเพ่
なあ、
เอื้อ คิติคอล
手を貸せ。なあ、今日の服、なんか気合入ってないか？
อ้าว เอ้ยวันนี้ก็ได้แฮะ Your high fit today เอ้ย ไม่ใช่ Your outfit today โอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่
どうって。
เออ
その色、最近よく見か、
ใช่ชมเข้าไป
それを。
ชมเข้าไป <laughs> ไม่ใช่แล้ว นี่เรา อ๋อ สวนสัตว์
うーん。じゃあ入るか。
มันแสดงว่าส่งเฉยๆกับสวนสัตว์
なんだよ。
รุ่นพี่
おい。なんだよ。
หนูแกล้งรุ่นพี่ได้ยัง
近い。
เฮ้ย ได้
なんだよ。触るな。
อย่ามาแตะนะ <laughs> เฮ้ย เริ่มน่าแกล้งอะ
やっと着いたか。相変わらずだだっ広いな。
Spacious คือแบบดูว่างเปล่าปะ เรามาอยู่ที่นี่อีกแล้วอะ ดูว่างเปล่าดีเนาะ ดูโล่งๆอย่างงี้ปะ ลมนี่รู้สึกดีดี
ああ、そうだな。救われた気分だ。
นั่นสินะ มาอยู่ที่นี่แล้วรู้สึกรีแลกซ์ดีเนาะ
どうした？おい、なんだよ。なあ、手を貸せ。
คิติคอลมันต่อไปตรงไหนวะ ลืมหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย พิธีเวลเหรอเนี่ย
悪くはない一日だったと思う。多分。
วันนี้ก็ทำไมมีทาบุงอะ ฉันว่าวันนี้มันก็ไม่ได้แย่นะ ทาบุงแปลว่าแบบ maybe บางที หมายความว่ายังไง ใช่ไหมเราเข้าใจไม่ผิดใช่ไหม
もうこんな時間か。しょうがない。送ってやる。
อ้าเย็นขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย ฉันไม่ได้เนาะ ฉันเดินไปส่งเธอที่บ้านแล้วกัน ดีมากรุ่นพี่
なんだよ。おい。
ดีมาก ดีมาก
なんだよ。
นั่นแหละโย รุ่นพี่ทำไมทำกับหนูอย่างนี้อ่ะ <laughs> ขอโทษที่ต้องให้รุ่นพี่เดินมาส่งที่บ้านนะคะ <laughs>
散歩にちょうどよかった。じゃあな。
มีอารมณ์อยากเดินพอดีเนี่ย แล้วเจอกันนะ <laughs> เข้าใกล้หน่อยทำเป็นห่วงเนื้อห่วงตัว <laughs> รุ่นพี่ก็อย่างเงี้ย <laughs> หรือเราเป็น <laughs> เราเป็นคนยังไงวะ วันที่สิบสี่ วันที่ยี่สิบเอ็ด วันนี้วันที่เท่าไหร่ละ วันนี้วันที่สิบห้า อ๋อ โอเค งั้นยังใช้อันแรกอยู่ เลชัวดี เรียนดี อ่า เลชัวดีกว่า ที่พวก magazine ด้วยป่ะ increase style อื ไม่อะไปกับฮานาซึบากิเดียจะได้ชามขึ้นด้วยนะคะ ขึ้นไหมถามหน่อย <laughs> ไม่ขึ้น ช่วงนี้ทำงานหนักเลยนะเนี่ย
お前、いつの間にみんなのお姉ちゃんになったんだ。
เน่ เมื่อไหร่กันที่เธอกลายเป็นโอเน่จังของทุกคนเนี่ย อะรุ่นพี่
周りがお前のことそう呼んでる。妹やら弟やらが増えて大変だな、お前。
ทุกๆคนน่ะ คนรอบข้างฉันเนี่ย เรียกเธออย่างนั้นแหละ Have a lot of list <laughs> คงจะลำบากหน่อยเนาะ มีน้องชายน้องสาวเต็มไปหมดเลยเนี่ย เอ่อ อาจจะเป็นเพราะว่าฉันเข้ากับทุกคนได้ดีหรือเปล่า เป็นไปได้ อ๋อ เพราะว่าค่าโซเชียลขึ้นไงเนี่ย โซเชียลขึ้นถึงเก้าสิบละ ชิน เออวันเกิดชิตะละ อ้าวซื้อแน่นอน จะพลาดได้ยังไง แต่จะซื้ออะไรให้ดีวะ ต้องรีบไปซื้อของขวัญแล้ว เอื้อ มีราคาหนึ่ง rich กับ เอ่อ สิบ rich เอ่อ หนึ่ง rich ก่อนแล้วกัน งงอีกแล้วอะเราอะ เออ อะไรเดีย Wooden Panda ไม่น่าชอบ Magic Lamp <laughs> หรือเจ้า Magic Lamp ไม่ให้ดีวะ ไอเนี่ยหัวรถจักรจำได้ นี่แพนเค้กอันน่าจะของลูกะ Dartboard นี่ ไม่รู้ใครชอบอะอันเนี้ย จำไม่ได้อะ อะไรดีวะ Wooden Panda แพนด้าไม้เหรอ รุ่นพี่ไม่น่าไม่ไม่มีความ into ในแพนด้า เหลือตัวเลือกสุดท้าย <laughs> Magic Lamp เอาไปก็แล้วกัน ช่างมัน ได้ของแล้ว ได้ของแล้ว ดูหน้านาซึบากิดิ ขอโทษที่เอ่ยเรียกออกมานะคะ
まったくだ。それで？
น่ารำคาญว่ะ น่ารำคาญว่ะ แล้วมีอะไร เซมไปค่ะรุ่นพี่ วันเนี้ยเป็นวันเกิดใช่ไหมล่ะ ฉันก็เลยมีของขวัญมาให้ไง
ああ、そうか。
อ๋อ งั้นเหรอ เปิดเลย รอดูสีหน้า เฮ้ย เฮ้ย รุ่นพี่ ทำไมทำทำไม ทำไมมองอย่างนั้นวะ
やるな、お前。ありがとう。
ก็ดีนะ ขอบคุณมาก น่าชั่ว รุ่นพี่ เฮ้ย extremely happy เลย อันนี้น่าชั่วขนาดนี้คือ คือดีใจมากใช่ไหม เลยน่าชั่วเลย ก็แล้วแต่รุ่นพี่เลย <laughs> ชอบหน้าฮานาซึมากิสั่งวะ ฮะลูกากับโคนี่หว่า ป้าชวน เราจะไม่ยอมปล่อยใครไปนะคะ ถ้าเขาไปเราก็ไป ถ้าเขาไม่ไปเราก็ไม่เป็นไรหืม
ん？ああ。
โคแม่ง ทำท่าเหมือนแบบจะเดินเข้ามากระชากเราเข้าไปต่อย เดินกลับบ้านด้วยกันเป็นไง
俺はオッケー。
โอเค
用があんだよ。
ฉันมีเรื่องอย่างอื่นไม่ต้องทำอะ งั้นเหรอโคอิจิ งั้นไว้เจอกันเนาะ
そんじゃ、俺。
งั้นเราไปเถอะ ลูกะชอบมองบนน่ะ <laughs> มองบนอย่างเงี้ย อืมเดินกลับกับลูกะก็สนุกดี โอ้อาทิตย์นี้เป็นไปได้ด้วยดีค่ะ เออ
バンビと一緒だと私も調子がいいんだ。バッチリって感じ。
ได้ใช้เวลากับเธอเนี่ย มันเป็นอะไรที่เยี่ยมมากเลย ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีหมดเลยเนาะ เย่ อะไรอ่ะ อุ๊ย คาเรน แบมบี้ เธออะน่ารักโคตรๆเลย ไม่ใช่แค่ผู้ชายนะ คราวเนี้ยเธอทำให้สาวๆอ่ะตกหลุมรักเธอด้วยแล้วเหมือนกันนะ รู้หรือเปล่าอ่ะ <laughs> คาเรน in love นะหัวข้อ in love นะกำลัง ตกอยู่ในห้วงรัก อืม ช่วงนี้ไม่มีอะไรใหม่เนาะ เราไปหาซื้อเสื้อใหม่ดีกว่า อุ้ย love ดี love ดีตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ด ในชัวร์ก็ดี love ดีวันที่ยี่สิบเอ็ดแล้ววันนี้วันที่เหลือยี่สิบเอ็ดพอดีเลย นอนก่อนดีกว่า